สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราขอนำเสนอ ตู้ปลาสุญญากาศครับเป็นตู้ปลาไซส์ขนาดมินิและเป็นตู้ปลาไซส์กำลังดีครับในขนาด เก้าคูณแปดคูณสี่นะครับแล้วสูงขึ้นมานะครับคูณสิบสองนะครับแล้วก็อีกอันนึงครับโถใหญ่นะครับคูณสิบสี่ครับเป็นตู้ปลาไซส์ขนาดกำลังเหมาะครับในราคาย่อมเยาสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับหลักการทำงานก็ง่ายๆครับเราใส่น้ำใส่ปลาไปแบบนี้ครับแล้วก็ดูดนะครับอากาศภายในออกนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำนั้นไปแทนที่อากาศนะครับผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำดีครับนี่ครับเห็นไหมครับดูดเบาๆครับไม่ต้องเป็นต้องดูดแรงครับนี่ครับดูดขึ้นมาครับ นะพอแล้วครับพอแล้วนะนี่ใส่ไปแค่นี้ครับแล้วก็ดึงสายยางออกครับแค่นี้ก็เป็นอัน น้ำไปแทนที่อากาศเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ตู้ปลาสุญญากาศนะครับง่ายมากเลยครับแค่นี้เองนะครับแล้วตู้ปลานะครับเราก็มีสองไซส์แบบนี้ครับเลือกเอาเลยครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเป็นราคาที่กำลังดีใครๆก็เอื้อมได้นะครับติดต่อผมได้เลยครับเพราะว่าผลิตอยู่เจ้าเดียวทำคนเดียวครับสวยแน่นอนครับคุณจะเลี้ยงปลาอะไรก็ได้ครับในตู้นี้ครับหรือก็ซื้อที่กองได้อีกด้วยครับสวัสดีครับ